นักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเข้ามาในไทยตัดสินใจแน่นอนแล้วหรือยังคะ
ก็ประชุมอยู่แล้วก็หาแผนงานที่ต้องรองรับไปด้วยกันมาตรการที่รองรับไปด้วยกัน การยอมรับก็คือทั้งต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทางที่สำคัญที่สุดก็คือมันความเดือดร้อนมันเกิดขึ้นในระบบภาคเศรษฐกิจของเราที่การท่องเที่ยว โรงแรมก็ลองไปปรึกษากันดูวันนี้ว่าดูที่ว่า จะรับไปได้ไหมนะคือถ้าสมมติเป็นเกาะเนี่ยมันทั้งเกาะมันคงรับไม่ได้อะ แต่ถ้าเป็นพื้นที่เป็นหาดเป็นที่เฉพาะอันนี้ได้ไหมเข้ามาแล้วอยู่เฉพาะตรงเนี้ยได้ไหมเหมือนที่เราเรียกว่า เป็นพื้นที่เขาเรียกว่า area อะไร area quarantine นะต้องคิดแบบนี้ไม่งั้นเป็นไปไม่ได้อย่างภูเก็ตตอนนี้เขาก็ เดิมว่าเราจะช่วยเขาแต่เขาก็มีกระแสบอกว่าเขาบอกไม่อยากให้ทำตอนนี้ เขากำลังทำเรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะเทศกาล อะไรนะ เทศกาลอะไรอะภูเก็ตอะ
กินเจค่ะ
กินเจ
กินเจ
เขาบอกขอเลื่อนไปก่อนเถอะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้หลังกินเจที่25มั้ง ก็ขอให้หารือกันเรื่องนี้เราก็เตรียมมาตรการวันนี้ก็จะหารือกันวันนี้ ว่าจะเข้ามายังไงจะอยู่ที่ไหนอยู่กี่วันไปยังไงติดตามได้หรือไม่อะไรทำนองนี้นะ
แล้ว
แล้วก็เลือกเฉพาะที่มันปลอดภัยกันแล้วกัน
มันก็ยังมีข้อกังวลปัจจัยการแพร่ระบาดประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่าหรือว่าประเทศอื่นๆที่ยัง
ก็เราไม่ได้ให้เขาเข้ามานี่มันเข้ามาเป็นทริปเข้ามามันไม่ได้ปล่อยใครเข้ามาชายแดนเมื่อไหร่แล้ว เราไม่ได้คนทั่วไปไปเที่ยวอยู่แล้วในพื้นที่พวกนี้ถ้าเป็นต่างชาตินะ ควบคุมมาตั้งแต่ต้นทางอ่ะแหละต้องมีการตรวจสอบมีการรับรอง นะการอะไร กักตัวอะไรเข้ามาก่อนแล้วเข้ามาถึงประเทศไทยก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่จำกัดก็เหมือนเข้ามาใน state quarantine นั่นแหละใช่ไหมโรงแรมไหนก็โรงแรมนั้น พื้นที่หาดไหนก็หาดนั้นก็แค่นั้นก่อนถ้าไม่ทำอย่างนี้มันจะไปได้อย่างอื่นไหมล่ะไม่เริ่มมันก็ไม่ได้เลยก็เหมือนเดิมแล้วก็ร้องเรียนว่ามีปัญหานะเพราะฉะนั้นประชาชนก็ต้องช่วยกัน เพราะทุกคนมันทั้งหมดมันเป็นห่วงโซ่กันหมดนี่นะถ้าเขาไม่มีคนเที่ยวโรงแรมเขาก็ปิดเขาก็ไม่มีการซื้ออาหารการกินน้ำท่าเครื่องดื่มไม่ได้ใช้แล้วทำไงก็ยากจนไปหมดอ่ะคิดให้เป็น
ท่านนายก ท่านนายกขาเบื้องต้นเนี่ยกระทรวงท่องเที่ยวมีการรายงานไหมคะว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศอยากมาเที่ยวประเทศเราในช่วงเวลานี้เนี่ยยอดมีเยอะไหมคะ
ก็มีไง แต่ก็ยังไม่เยอะหรอกมีเราที่จะเอามาทดลองก่อนยังไงเล่า เมื่อถึงเวลาเขาพร้อมเขาก็จะมาเยอะกว่านี้แต่วันนี้เราเอาคนที่ต้องการมาที่เขาพร้อมอยู่น้อยๆเนี่ยมาก่อนคือคนที่มีคุณภาพอ่ะเข้าใจไหมที่คนที่มีอะไรหรือเรียกว่าฐานะเงินดีมีการตรวจสอบสุขภาพดีเข้ามาเป็นทริปเข้ามาแล้วไปลงที่ไหนก็ลงที่นั่นเลยไม่ใช่ไปลงกรุงเทพแล้วที่จะไปภูเก็ตต่อไม่ใช่ลงไหนก็สนามบินที่นั่นแหละแล้วก็นำรถไปส่งในพื้นที่ที่เขาจองไว้ก่อนล่วงหน้าและมีควอรันทีนโดยรอบท้องถิ่นก็ช่วยดูแลถ้าไม่ทำอย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นได้ไหมล่ะไม่ได้หรอกสักอย่าง
นายกจะให้ความมั่นใจเรื่องการระบาดระลอกสองยังไงบ้างคะ
ก็ช่วยกันระมัดระวังป้องกันใส่หน้ากาก
เอานายกเอาเรื่องการ
social distance
ท่านนายกได้รับรายงานเรื่องที่เรื่องของตำรวจที่เลี้ยงโควิดกับนก58
เอาอย่า